วันนี้ค่ะเน่จะมาทำเป็นเมนูนมสดเยลลี่ชาไทยใส่ขวดพร้อมดื่มกันนะคะ ชาไทยอ่ะจะหอมเข้มชาเลยนะคะ แล้วก็หวานค่ะแล้วมันมี texture ของชาไทยค่ะ เข้าปากเราเราก็เชื่อได้เลยค่ะว่าทำขายได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาพาทำเมนูอร่อยๆอีกแล้วนะคะสำหรับเมนูอร่อยๆวันนี้ค่ะ เราสามารถทำขายกันได้ง่าย ๆเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ส่วนมากก็จะอยู่บ้านกันเนาะเพราะฉะนั้นค่ะ เราก็เลยจะมาทำเป็นเมนูแบบใส่ขวดพร้อมดื่มนะคะ เพื่อที่ว่าลูกค้าเราจะได้สั่งทีละหลาย ๆ ขวดได้เลยค่ะวันนี้ค่ะเน่จะมาทำเป็นเมนูนมสดเยลลี่ชาไทยใส่ขวดพร้อมดื่มกันนะคะสำหรับนมสดเยลลี่ชาไทยใส่ขวดพร้อมดื่มเนี่ยค่ะเยลลี่ชาไทยที่เราจะทำเนี่ยเราก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะเลยค่ะเนี่ยก็จะมีตัวชาไทยนะคะ หรือว่าเป็นชาไต้หวันของ Oriental Coffee เรานี่แหละค่ะ แล้วก็มีตัวผงเจลาตินนะคะ นี่ก็ใช้เป็นผงเจลาตินยี่ห้อนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะมีน้ำเชื่อมนะคะ ก็เป็นน้ำเชื่อมทั่วไปได้เลยค่ะ นี่ใช้ของมิตรผลนะคะ แล้วก็มีตัว french press เอาไว้สำหรับทำน้ำชาค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำเยลลี่ชาไทยกันเนี่ย เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ เราจะมาทำตัวเจลาตินกันก่อนนะคะ นี่ก็จะมีส่วนผสมแบบนี้ค่ะ นี่จะใช้น้ำเย็นนะคะ ใช้เป็นน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นนะคะ เราจะใส่มาที่ 100 ml นะคะ นี่ก็ใส่น้ำเย็นมารอเลยค่ะ เสร็จแล้วผงเจลาตินค่ะ เราจะใส่มาที่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่มาแบบพอดีพอดีอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาทำในส่วนของชาไทยกันค่ะ ชาไทยค่ะ เน่จะใช้ชาผงชาไทยของเราเนี่ยค่ะ อยู่ที่ 1 สูตรเนี่ยก็คือ 1 ช้อนหรือประมาณ 10 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งกันดูนะคะ เพราะว่าหลายๆ คนจะสงสัยว่าเอ๊ะ1ช้อนได้ประมาณ 10 กรัมจริงหรือเปล่านะคะอ่ะมาลองดูกันเดี๋ยวเรามาดูนะคะ 1 ช้อนของชาไทยค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ประมาณ 10 กรัมเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะคะ หลายๆ คนเวลาที่เราไม่ได้ใช้ตาชั่งอะค่ะ อย่างที่เน่บอกอะค่ะ 1 ช้อนตวงอันนี้ค่ะ ช้อนตวงพลาสติกแบบนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 10 กรัมนะคะพูนเล็กน้อย เพราะฉะนั้นค่ะเน่จะใส่ไปประมาณ 4 ช้อนนะคะเน่ก็ใส่เลยค่ะ ถ้าใครไม่ได้มีช้อนตวงแบบนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าเราจะใส่ไปอยู่ที่ประมาณสัก 40 กรัมนะคะอันนี้ก็ใส่ไปค่ะ ประมาณ 40 กรัม นี่ก็จะประมาณ 40 กรัมนะคะโอเค พอเราตวงชานะคะมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เอามาใส่ใน french press ได้เลยนะคะนี่ก็ใส่ชาลงมาใน french press ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย1สูตรนะคะ ชา 1 ช้อนหรือว่า 10 กรัม เราจะแช่ด้วยน้ำร้อนค่ะที่ 150 ml นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราใส่ไป 4 ช้อนค่ะ น้ำร้อนเราก็ต้องไปที่ 600 ml นะคะ เทเลยค่ะ 600 ml ค่ะ อันนี้ 500 นะคะ กับอีก 100 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราค่ะเอาช้อนคนให้ชากับน้ำเนี่ยเขาเข้ากันก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวชามันลอยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะสกัดชาได้ไม่เข้มข้นนะคะ แล้วเราก็เอาตัวฟิลเตอร์ตัวฝาเขาเนี่ยค่ะ มากดให้ชาจมนิดนึงนี่นะคะ ให้ชาจมนิดเดียวพอค่ะ แล้วก็เราจะแช่ชาไว้อย่างนี้ที่ 2 นาทีนะคะนี่ก็กดแช่เลยค่ะ 2 นาที โอเคค่ะ ตอนนี้ 2 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากด french press เลยค่ะ กดลงให้สุด พอเรากดเรียบร้อยนะคะ เราก็เทน้ำชาออกมาเลยค่ะ เอาเฉพาะน้ำชานะคะ นี่ก็เทเฉพาะน้ำชาออกมาเลย เราจะไม่มีการแบบว่าแช่ชาทิ้งเอาไว้ให้นานมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวชาเขาจะฝาดเกินค่ะ ก็จะแช่อยู่ที่ 2 นาที เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลเนี่ยแหละค่ะ ก็ใครใช้น้ำเชื่อมของยี่ห้ออะไรก็ได้ เราจะใส่น้ำเชื่อมมาเนี่ย1สูตรนะคะ คือถ้าชา 1 ช้อนเราจะใส่น้ำเชื่อมที่ 1 ออน แต่ว่าเนี้ยเน่ใส่ชาไป 4 ช้อน เพราะฉะนั้นเน่จะใส่น้ำเชื่อมมาที่ 4 ออนนะคะ ก็ถ้าใครใช้ทำมากทำน้อยก็ลองปรับสูตรกันดูได้เลยนะคะ หรืออยากจะได้หวานมากหวานน้อยก็ปรับสูตรกันได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นแก้ว 2 ช็อตหรือว่า 2 ออนค่ะ แล้วก็ใส่มาเลยนะคะ แก้วหนึ่ง ก็หวานมากหวานน้อยปรับสูตรที่เราชอบได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็คนให้น้ำเชื่อมกับชาเข้ากันนะคะ พอเราคนเข้ากันเรียบร้อยค่ะ เรามาดูตัวเจลาตินของเราเห็นไหมคะ ที่เราแช่ไว้เมื่อกี้ เคล็ดลับนะคะในการแช่เจลาตินก็คือเราจะใช้เป็นน้ำเย็นนะคะ แล้วเขาก็จะฟูพองง่ายเร็วๆอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เจลาตินที่เราแช่ไว้เมื่อตอนก่อนเราทำชาเนี่ยค่ะ เราก็มาตักใส่ในชาของเราเลยนะคะ นี่ก็ใส่หมดเลย ชา แล้วเราก็คนค่ะให้เจลาตินเขาละลายนะคะ เห็นสีชาเปลี่ยนไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าชาพอมันเจอความเย็นนะคะ สีมันก็จะกลายเป็นเปลี่ยนเป็นดูเข้มข้นขึ้นอย่างนี้นะคะ พอเราดูว่าเจลาตินของเราอะค่ะละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราดูว่าเจลาตินละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเตรียมขวดของเราเลยค่ะ เนี่ยก็เตรียมขวดมานะคะอันนี้ก็จะเป็นขวดขนาด 250 ml ค่ะ ก็มีหลายแบบเลยนะคะ มีแบบอ้วนเตี้ย มีแบบสูงยาวแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นขวดแบบนี้จะเป็นขวดขนาด 300 ml ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเทชาใส่กันนะคะ เนี่ยก็จะเทเยลลี่ชาที่เราทำเตรียมเอาไว้เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นขวดขนาด 250 ml ค่ะ เราจะใส่กันอยู่ที่ 3 ออนซ์นะคะ ก็เทตวงได้เลยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ เราอยากจะใส่มากใส่น้อยก็ได้หมดนะคะ หอมชามากๆ ขวด 250 ml เนี่ยใส่น้ำชามาที่ 3 ออนซ์นะคะ พอเป็นขวดขนาด 300 ml ค่ะ เราจะใส่ที่ 4 ออนซ์ค่ะ อันนี้เต็มถ้วยตวงนี้ก็คือ 4 ออนซ์นะคะ เรียบร้อยค่ะตอนนี้นะคะเนี่ยก็เตรียมน้ำชาเจลลี่ชาไทยของเราอะค่ะ ใส่ขวดรอเรียบร้อยละ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเอาขวดนี้ไปแช่เย็นกันก่อนนะคะ ก็จะแช่เย็นอยู่ที่ประมาณสัก 2 ชั่วโมงประมาณแถวๆนี้ค่ะ น่าจะเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเนี่ยก็เอาเยลลี่ชาไทยของเราอะค่ะ ไปแช่ตู้เย็นประมาณสัก 2 ชั่วโมงเองค่ะ เราก็ได้มาเป็นเยลลี่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ สูตรนี้นะคะ เยลลี่ที่เราได้อะค่ะ จะบอกก่อนว่าจะไม่ได้เป็นเยลลี่ที่แบบว่าคือแข็งเป้งนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้แบบหลอดดูดขึ้นมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเยลลี่ของเราจะออกแนวแบบเด้งดึงเห็นไหมคะ ก็คือจะไม่ได้แบบว่าเป็นแข็งเป้งๆเหมือนวุ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเนี่ยต้องการให้เขามีความแบบเราสามารถที่จะเอาหลอดอะค่ะ ก็คือเรียกว่าดูดเข้าไปได้นะคะ เราก็เลยจะได้มาเป็นเยลลี่เด้งๆอย่างนี้นะคะ เด้งๆๆนี่ เพราะฉะนั้นพอเราได้มาเป็นเยลลี่ชาไทยเรียบร้อยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยก็แค่เทนมสดลงไปเท่านั้นเองค่ะ เนี่ยใช้เป็นนมสดเอ็มมิลนะคะ เทลงไปให้เกือบเต็มขวดค่ะ แล้วก็เสร็จละ ง่ายไหม ทีนี้ตัวชาไทยของเราอะค่ะ คือหวานเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราใส่น้ำเชื่อมผสมลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คือแค่เทนมสดเฉยๆอย่างเดียวเลยค่ะ เนี่ยก็จัดการเทเลยนะคะ เราจะเห็นนะคะว่าเขาจะมีความแบบเหมือนเยลลี่ลอยๆขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเนื้อเยลลี่เขาจะเป็นแบบเยลลี่นุ่มๆนุ่มเขาเรียกว่าอะไรอะคือไม่แข็งอะนะคะ เป็นเยลลี่ที่เป็นแบบเหมือนให้เราสามารถดื่มได้อะค่ะ เพราะฉะนั้น เขาก็คือจะมีความแบบนมจะเข้าไปแทรกได้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราเหลือพื้นที่ไว้หน่อยนะคะ เราจะไม่ใส่มาจนแบบเต็มขวดอย่างนี้นะคะ เผื่อบางทีลูกค้าอาจจะอารมณ์แบบเขย่าเขย่าอย่างนี้นิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เทลงไปได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องตวงแล้วค่ะ เทไปจนให้เกือบเต็มขวดอะค่ะ ใช้ได้ละ ถ้าสมมุติว่าใครทำตัวเยลลี่ที่แข็งๆเลยนะคะ เวลาเราเทนมลงไปเนี่ยเขาจะไม่ลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือเน่อยากให้ได้ความเยลลี่ที่เหมือนกับแบบ คล้ายๆอารมณ์เนื้อเฉาก๊วยที่เราสามารถแบบ คือเอาหลอดนะคะแล้วก็คือดูดง่ายๆแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อเยลลี่เน่จะออกแนวนุ่มๆนะคะ ไม่ได้ออกแนวหนึบแข็งนะคะ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยเราปิดฝาขายได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าตัวนมสดเยลลี่ชาไทยพร้อมดื่มของเราเนี่ยค่ะ ได้รสชาติที่แบบความเยลลี่ชาไทยเป็นยังไงบ้าง เข้ากับนมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาชิมกัน เดี๋ยวเรามาทดลองชิมกันนะคะ เขย่าก่อนดีกว่า เขย่า ชาบเปิดเลยนะคะ แล้วเราก็เอาหลอดค่ะ คือตัวเยลลี่ ชาไทยอ่ะจะหอมเข้มชาเลยนะคะ แล้วก็หวานค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทานไปกับนมอะค่ะ มันจะเข้ากันพอดีเลย เพราะว่านมไม่หวานนะคะ กลายเป็นแบบว่าได้เป็นความนมพร้อมดื่มที่มีความแบบเยลลี่ชาไทย แล้วเยลลี่อย่างที่บอกค่ะว่าเนี่ยต้องการความเยลลี่ที่เหมือนกันเนี่ยเราใช้หลอดดูดขึ้นมาได้เลยแบบนุ่มๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันหยุ่นนุ่มๆอะค่ะ คือไม่ถึงขั้นแข็งนะคะ ได้ตามโจทย์ที่ต้องการเลย <laughs> อย่างกับรายการ MasterChef เลย ได้ตามโจทย์ที่ต้องการนะคะ อร่อยเลยอ่ะ คือมันทานกลายเป็นแบบ มันมี texture ของชาไทยอะค่ะ เข้าปากเรา อุ๊ยดีมาก ไปลองทำกันดูนะคะ ทำง่ายมากๆ เห็นไหมคะ แล้วก็เชื่อได้เลยค่ะว่าทำขายได้เลยนะคะ ทำง่ายแล้วก็ต้นทุนไม่สูงนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยชาไทยเราใช้แค่ 40 กรัมเองนะคะ 40 กรัมก็คือจะอยู่แค่ประมาณไม่ถึง 30 บาทนะคะ เราทำออกมาได้ต้อง 6 ขวดเท่ากับต้นทุนของเฉพาะชาไทยนะคะ ต่อขวดเนี่ยไม่ถึง 5 บาทเลยค่ะ แล้วก็มารวมค่าน้ำเชื่อมค่าเยลลี่ค่านมของเรานะคะเนี่ยว่าต้นทุนต่อขวดขวดเนี้ยค่ะ 250 ml เนี่ยไม่น่าที่จะเกิน 15 บาทนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็คือทำขายได้ค่ะ ไปลองดูนะคะ ถ้าลองทำแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ เนี่ยก็จะพยายามหาไอเดียดีๆนะคะ เมนูอร่อยๆค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาทำขายได้ เผื่อจะได้เป็นเพิ่มช่องทางรายได้ให้กับเรานะคะ ทำขายที่เป็นแบบขวดเนี่ย delivery นะคะ หรือว่าแบบส่งไกลๆได้อะไรเงี้ยค่ะ เราจะได้มีช่องทางที่มากขึ้นนะคะ เนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะ ให้เราผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ไปลองทำกันดูได้เลยค่ะ นมสดเยลลี่ชาไทยง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ อร่อยมากๆด้วยนะ นี่ยังหอมชาไทยอยู่ในปากเลยอะ ถ้าดูแล้วชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้กับเมนูนมสดใส่ขวดพร้อมดื่มค่ะ นมสดเยลลี่ชาไทยค่ะ ไปลองทำกันดูได้เลยค่ะ รับรองค่ะว่าต้องขายดีแน่ๆค่ะ ต้นทุนก็ไม่สูงด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ แข็งแรงปลอดภัยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ